สวัสดีค่ะครัวคุณรุ่งนะคะ วันนี้เรามาบอกเคล็ดลับนะคะ ต้นมะม่วงของเรานะจะได้ไม่เป็นโรคนะคะ นี่ออกใหม่นะคะ เราได้ตัดแล้วนะคะ ที่ตัดมานะคะ ที่เขาเป็นโรคนะคะ นี่ค่ะ ใบจะเป็นจุดๆๆนะคะ นี่ค่ะ เราควรรีบตัดตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ควรรีบตัดนะคะ ไม่งั้นเขาจะลามนะคะ ลามไปทุกกิ่งแล้วคุณจะไม่มี จะไม่ได้ลูกรับประทานนะคะ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นานวันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นโรคใบไหม้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่แตกใบไม่อะไรเลยนะคะ ก็จะลามไปทั้งต้นนะคะ เป็นแบบนี้รีบตัดนะคะ ถ้ากิ่งออกใหม่ๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะลามไปทั่วต้น คุณก็ไม่สามารถที่จะแตกใบอีกต่อไปนะคะ แล้วก็จะไม่มีโรค แล้วก็จะไม่ได้ทานลูกนะคะ ก็จะเป็นโรคทั้งต้นนะคะ เหมือนเรา เหมือนแบบนี้ค่ะ ต้นข้างหน้าค่ะที่เป็นนะคะ แล้วเราก็เลยตัดแต่งทิ้งหมดเลยนะคะ ใบ เพราะเขาลามทั้งต้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ทำให้เป็นโรคนะคะ ไม่สามารถมีลูกได้ เราก็เลยตัดทิ้งนะคะ ใบไหม้แบบนั้น ถ้าชอบ